สวัสดีค่ะกลับเข้าสู่รายการคุยข่าวกับปส .9- 1 9นะคะอยู่กับดีชันชะชะลัชเชนเกยค่ะแล้วก็ยังคงอยู่กับภารกิจของหน่วยบัรชาการทหารพัฒนานั่นเองค่ะภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่1.4สําำนักงานพัฒนาภักหน่หน่วยบัรชาการทหารพัฒนา ได้จากชุดปฏิบัติงานช่างนะคะดำเนินงานตามแผนงานโครงการประจำปีงบประมาณ2,566ทำการขุดลอกลำน้ำคลองขวางระยะทาง5,450เมตรเพื่อเพิ่มปริมาตรก,กักเก็บน้ำไว้ใช้สำหรับอุปโภคและทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปีนาบ้านหนองรงคันทรงหมู่3ตำบลหนองคันทรงอำเภอเมืองตราดจังหวัดตราดนั่นเองค่ะต่อเน,นื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 43, ส3สาำนักง,งานพัฒนาภาค4ีหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดกำลังพลจิตอาสาร่วมกับอำเภอเมืองพัทลุงผู้นำชุมชนและประชาชนจิตอาสาดำเนินการปรับภูมิทัศน์ทำความสะอาดภายในบริเวณวัดชายคลองให้มีความสะอาดเรียบร้อยล่มลื่อสวยงามและมีความพร้อมสำหรับการประกอบกิจกรรมทางศาสนาต่อไปณวัดชายคลองตําบลตํานานอำเภอเมืองพัทลุงจังหวัดพัทลุงนั่นเองค่ะ ฝ่าเร่งกันที่ภารกิจต,ต่อไปสำนักง,งานพัฒนาภาคหหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาได้จัดชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วพร้อมรถยนต์บรรทุกน้ําเร่งให้การช่วยเหลือประชาชนโดยบรรทุกน้ำอุปโภคบริโภคจํานวน2เที่ยว18 0 0 0พลิตรไปแจกจ่ายให้กับประชาชนชุมชนกรองพระสายตําบลในเมืองอําเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาซึ่งได้รับผลกระทบจากกรณีที่รถขุดต,ตักกระแทกท่อประปาเมนหลัก แตกเสียหายขณะนี้ก็กำลังซ่อมซันท้อมท่อน้ำนะคะเพื่อให้กลับมาใช้ได้ตามปกติซึ่งส่งผลให้น้ำประปานในเมืองโคราชไม่ไหลานานกว่า1สัปดาห์นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่สวัสดีค่ะ